ส่องประกายในชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันไม่รู้
นี่มาครับ
ลูกโป่งคุ้ม
เขาปล่อยลงมาพอดีเลยนี่
ไม่ใช่ ไปหยิบเอา
ก็ปล่อยลงมาตอนไหนอะตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอในที่จะที่ไหน เอา ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวขอ อะไรค่ะ
กล้องไหนอะ ไม่รู้อะ ป้าเดี๋ยวป้าไปหา
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จูบคนเดียว
สองคน
ไม่เห็นจูบเลย
ปากไงจากคนนู้นมาคนนี้ ของเรา
ไปแล้วไปแล้วนะ ไปไป
สวย
มารอตั้งแต่เที่ยงร้อง20 วิ
พี่คะ
เยอะมาก
พี่เนทเราอยากถ่ายรูปค่ะ
มาค่ะ
เรียกเข้าขาแล้วเข้าขาแล้ว
แล้ว
ไปคนเดียวคนเดียว
ไม่ต้องเกิดมาเร็ว
ไม่คิดกล้องไม่คิดกล้อง
มาเร็ว มาถ่ายรูปรักกับเราเลยถอย ไม่ต้องอายเราไม่กัดแป้งเรา มาแล้วเร็วเพื่อนรออยู่ไปเร็วเขาก็รออยู่
ไปไป ไปเดินเข้าไปแป๊บเดียว
ไม่เอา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 สวยโอเคงั้นเพื่อนได้ถ่ายคนเดียวนะ
น้องฟินเลยอ่ะพี่เขาฟินเลยอ่ะ
ไปไหนแล้วไม่ถ่ายเหรอ
ขอบคุณไทย
นานๆทีเจอไม่ถ่ายเหรอพ่อ ไปถ่าย
ถ่ายแบบเดียวเอง
ไปกับพ่อ
ไม่เอา ไม่เอา พี่แดงแย่ง อยากก็อยากอายก็อาย
อ๋อโอเคถ้าเริ่มกล้องหน้าแล้วแสดงว่า
อ้าวว่าจริงอย่าเพิ่งส่งนะแต่เดี๋ยวน้องกลับ
เจอกันวัน11นะครับ
ใช่ค่ะเจอกันวันที่11
จะคอนเสิร์ตแล้วไปคอนเสิร์ต
ใช่ไป7 สีคอนเสิร์ตไงแล้วบ่าย
ต้องไปจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ไปถ่ายที่
ฟินกับเสียง ฟินกับเสียงร้อง
วันที่11มีอะไรหรอ
มีเจสีคอนเสิร์ต มีเจสีคอนเสิร์ตค่ะ งานที่หนึ่งคือเจสีคอนเสิร์ต
งานที่หนึ่ง
เนทจบพี่นัทเปล่า
อะไรอ่ะ จำได้ดิ
หมอตอนกลับก็ได้ คลิปพีเอ็นอ่ะที่เขียนกันอ่ะฝันดีนะอะไรอะไร คนนี้เหรอคนนี้แหละคนนี้แหละ
มาเหรอ วันนี้มาเหรอ
ไม่ไปถ่ายรูปไม่ถ่ายเหรอ
เนี่ยไทยก็มาป้านะ
อยู่ไหนวะหน้ามาเลย
หลายๆรูปเด้อ เนี่ยได้หลายรูปไทยครูน่ะได้หลายรูป
ขอบคุณมากครับ
จ้า
ถ่ายไหมคะถ่ายไหมคะไม่ถ่าย
ไม่ใช่